โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ก็สวัสดีทุกคนเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตพี่ใหญ่ให้ดูนะ ตอนนี้พี่ใหญ่ก็เริ่มอาการไม่ค่อยดีแล้วนะ เพราะว่าผมเปิดดูล่าสุดเนี่ย หลังก็จะลอยๆหน่อยนะ แล้วก็ ดูเหมือนจะมีลมในท้องเยอะเนาะไปเดี๋ยวไปดูพี่ใหญ่กันครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้อาการพี่ใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะ พี่ใหญ่ก็ดูเหมือนจะ เอ่อนอนตะแคงนะฮะ แล้วก็หลังลอยนะครับ แล้วท้องนะครับ สังเกตท้องนะ ท้องเขาจะปูดๆนะทุกคนนะ แต่เขาก็ยังหายใจอยู่นะ เดี๋ยวผมจะบล็อกตัวเขาไว้ดีกว่าเนาะ เพราะว่า ให้เขาเนี่ยได้ทรงตัวก่อนนะ แล้วก็อัดออกซิเจนให้เขาเนาะ เนี่ยนะฮะทุกคนฮะ สังเกตท้องที่ฝั่งทางด้านขวานะครับ จะมีอาการบวมแบบผิดปกติมากนะทุกคนนะ อืม เนี่ยครับ ท้องทางด้านขวาเนี่ยครับ แล้วตอนนี้นะพี่ใหญ่รู้สึกว่าจะทรงตัวทรงตัวไม่ค่อยได้นะทุกคนนะ เอ่อ เอ่อผมกะว่าจะ บล็อกตัวพี่ใหญ่ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ให้เขาทรงตัวได้ก่อนนะ เพราะตอนนี้เขาทรงตัวไม่ได้นะทุกคนนะ เราก็จะว่ายเอียงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะ เหมือนกับมีลมในท้องเยอะนะ ไม่รู้ว่าท้องอืดหรือว่าอะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ตอนนี้นะพี่ใหญ่ไม่กินมาประมาณสามอาทิตย์ได้แล้วนะทุกคนนะ อืม น้องไม่ให้จับเลยฮะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะว่า ว่าพี่ใหญ่เนี่ยท้องท้องทางด้านขวานะ ท้องทางด้านขวานะเขาบวมตุ๋ยมากเลยนะทุกคนเนี่ยฮะ บวมตุ๋ยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะทุกคนเนาะ อืม เดี๋ยวผมว่าจะเอาอะไรบล็อกตัวพี่ใหญ่ก่อนนะโอเคเดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ก่อนนะเพื่อจะบล็อกตัวไว้ก่อนนะให้เขาได้ทรงตัวได้ก่อนเนาะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะลดน้ำเนาะ ลดน้ำลงนะให้เหลือแค่หลังนะ เพราะว่าตอนที่เขาว่ายเนี่ยหลังเขาลอยมากเลยนะ นะพี่กลางก็ปกติดีฮะใหญ่ล่ำขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้พี่ใหญ่ก็ โฟกัสไปที่พี่ใหญ่ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวไปลดน้ำลดน้ำลงสัก ระยะหนึ่งนะแล้วก็ให้เขาได้เอ่อพยุงตัวให้ได้ก่อนนะทุกคนนะ คือว่าแรงของเขานะฮะก็ยังดีอยู่นะทุกคนเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะบล็อกตัวเขาไว้แบบนี้ก่อนเนาะแล้วก็ใส่ยาให้เขาเนาะ อืม นะก็หวังว่าอาการเขาจะดีขึ้นนะทุกคนนะ
Okay.
หลังจากคลิปนี้ไปนะใครมีคำแนะนำนะครับสำหรับผมนะที่ว่ารักษาปลาป่วยหนักแบบนี้นะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะดูนะครับเมื่อกี้เขาดิ้นฮะแผล แผลปลายคีบนะครับ เป็นเลือดไหลเลยฮะ ไม่รู้ว่าเกิดจากการดิ้นเมื่อกี้หรือเปล่านะหรือหรือไม่ก็ เกิดการติดเชื้อ ผมไม่แน่ใจนะตรงนี้นะ อ๋อพอเปิดออกมา พอเปิดกล่องออกมานะพี่ใหญ่รู้สึกว่าจะ พอหงายท้องมาผมใจไม่ค่อยดีเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะบล็อกตัวเขาไว้แบบนี้ก่อนนะทุกคนนะแล้วก็อัดออกให้เขานะครับ เพื่อให้เขาพยุงตัวได้นะทุกคนนะ คือเขาเนี่ยอยากกินนะเพราะว่าผมอ่ะ พอให้อาหารเขาไปใช่ไหม พอกุ้งเนี่ยหล่นหล่นลงไปในภาชนะแล้วปุ๊บเขาจ้องอยู่นะแต่เขากินไม่ได้นะเพราะว่า เหมือนกับ เขาอักเสบภายในอะไรสักอย่างนะทุกคนนะเขาเลยกินไม่ได้เนาะนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะบล็อกไว้แบบนี้นะบล็อกไว้ไม่ให้เขานอนหงายท้องเนาะให้เขา เอ่อได้อยู่ท่านี้นะแล้วผมก็อัดออกให้เขาแบบว่าเยอะๆเลยนะทุกคนนะ เพราะว่าตั้งแต่ผมเลี้ยงมาก็ยังไม่เคยเจอเอ่ออาการหนักขนาดนี้เนาะ โอเคนะครับหลังจากที่ผมใส่ เอ่อเกลือไปแล้วนะฮะแล้วก็ใส่ ยาตัวนี้ไปนะฮะ บางข้อมูลนะครับก็บอกว่าใส่แค่หนึ่งหยดหรือสองหยดเท่านั้นนะ บางข้อมูลนะก็ว่ากันว่า เอ่อ ศูนย์จุด ห้า ซีซี ก็คือยังไม่ถึงหนึ่ง ซีซี นะ ศูนย์จุดห้า ซีซี นะฮะบางข้อมูลก็ สองสาม หยดก็ว่ากันไปนะอันนี้ผมใส่ ศูนย์จุดห้า ซีซี นะ เดี๋ยวมารอดูนะครับสังเกตหลังนะฮะน้ำเนี่ย น้ำนะครับคือมันไม่ได้เตี้ยมากนะแต่ว่าหลังเขาลอยนะครับสังเกตหลังนะ หลังลอย โอเคเดี๋ยวไปดูอาการพรุ่งนี้กันครับว่าเขาจะดีขึ้นหรือเปล่านะ เพราะว่ามีท้องทางด้านขวานะบวมตุ่ยแบบบวมมากๆนะทุกคนนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้กันเลยครับ
ครับก็หลังจากผ่านไปหนึ่งคืนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ อืมน้องก็ยังเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ยังเหมือนเดิมเลย นะฮะก็ยังหายใจอยู่นะแล้วก็ เอ่อนิ่งนะครับนิ่งมากๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันช่วงบ่ายกันนะครับว่าช่วงบ่ายเนี่ยน้องจะอาการดีขึ้นหรือเปล่าฮะ นะครับช่วงบ่ายผมก็ได้เปิดดูนะฮะปรากฏว่าน้องเนี่ยว่ายออกมาเองนะครับออกจากที่บล็อกตัวเอาไว้นะครับ แต่ว่าก็จะมีบาดแผลนะครับที่เกิดจากการกดทับนะนิดนึง ก็ไม่นิดหรอกครับแผลก็ใหญ่อยู่นะ ก็ถือว่าน้องทรงตัวได้
โอเคนะทุกคนนะตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อหกโมงเย็นนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตพี่ใหญ่กันเนาะหลังจากที่เขาหงายท้องหงายไส้มานานนะ โอเคนะทุกคนนะตอนนี้เป็นเอ่อพี่ใหญ่นะครับมีบาดแผลกดทับเนาะแล้วก็เริ่มที่จะทรงตัวได้แล้วนะ เอ่อบาดแผลกดทับนะครับก็มาจากเนี่ยฮะ ที่ผมเอาดามเขาไว้นะ ที่ว่าดามทรงตัวเขาไว้เนาะเพราะเขาหงายท้องไงก็เลยเอาตัวเนี้ยตั้งดามเอาไว้ ปรากฏว่าก็เป็นแผลนะกดทับอยู่นะ เดี๋ยวจะรักษาไปทีละอย่างนะตอนนี้ก็ เขาก็เริ่มที่จะทรงตัวได้นิดๆหน่อยๆแล้วนะตอนนี้ แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าจากตอนแรกเนี่ยเขาแบบว่า หงายท้องเลยนะ ก็คือตัวแบนอยู่เหนือน้ำสังเกตที่หลังเขาไหมฮะ อันนี้ น้ำเนี่ยคือมันไม่ได้ตื้นนะ แต่ว่าหลังเขาลอย แสดงว่ามีอากาศอยู่ในท้องเนี่ยค่อนข้างเยอะนะทุกคนนะ เป็นแผลกดทับนะฮะ ตอนนี้ก็ช่วงเหงือกนะครับ แล้วก็ช่วงหลังเนาะ แล้วสีจะค่อนข้างซีดมากนะครับ ไม่ได้กินมาสามอาทิตย์แล้ว โอเคนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะรักษาให้ ลมในท้องเขาหายหมดก่อนเนาะ แล้วค่อยไปรักษาแผลต่อนะครับ อืม โอเคนะ เดี๋ยวไปอัปเดตกันวันต่อวันเนาะ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูอยู่เรื่อยๆนะ ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ อันนี้ก็คือวันที่สองนะครับ หลังจากที่ผมใส่ ตัวนี้ไปนะ หลังจากที่ผมใส่ตัวนี้ไปนะ วันแรกเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะ ตื่นเช้ามาก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะ แล้วพอมาตอนช่วงบ่ายนะครับ ปรากฏว่าน้องออกมาจากที่บล็อกตัวฮะ คือที่บล็อกตัวมันอยู่แบบนี้ นะฮะ แล้วก็พอผมเปิดฝาออกมาเนี่ย น้องก็ว่ายออกมาได้แล้วนะฮะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แล้วก็ก็ยังทรงตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ
มันยอดมาก
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาว่ายเองแล้ว เพราะว่า เขาก็เริ่มทรงตัวได้อยู่นะตอนนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูอาการพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ ว่าน้องจะดีขึ้นไหมนะ โอเค
ครับก็ผ่านมาอีกคืนนะครับ เป็นคืนที่สองนะครับ น้องก็ลอยตัวได้ดีกว่าเดิมนะฮะ แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็ยังลอยอยู่ แต่ว่าการทรงตัวเนี่ยคือดีขึ้นเยอะเลยครับ ดีขึ้นกว่าตอนวันแรกนะฮะ ก็ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับพี่ใหญ่ครับ เพราะว่าอาการตอนนี้ก็ ยังทรงๆอยู่นะครับ แต่ดีขึ้นมากแล้วนะฮะ โอเคนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ